ข้าวกินหาคอนเสิร์ต
เพิ่งอาบน้ำเสร็จเมื่อกี้จะไปหยิบฟัง อ้าววีเจ็ด
อะไรป่ะ
ดีจัง
กินอะไรไหม เว็บอะไรกินป่ะ
ยังเดี๋ยวกำลังคิดอยู่ ข้างนอกฝนตกอีกแล้วเหรอ
ไม่ตกแล้ว
ตกดิ เนี่ย
ไม่ตกแล้วหยุดแล้ว
นี่ก็ยังแป๊ะๆอยู่เลย
แล้วแต่มันไม่ตกแล้วอะ อย่ายุ่งกับพี่แม็กได้ปะ
ตอนนี้ได้ปะวะ
อีเบนซ์
เราไม่ต้องรอเที่ยงคืนได้ไหมอ่ะ
แม็กทำไมทำแบบนี้ หมดรักกันแล้วเหรอ
เราก็รักริวเหมือนเดิม
รู้เหมือนมีแวว
อย่าง แบบนี้อ่ะริวไม่ใช่คนใจง่ายนะแม็ก อีนี่มองอะไร ชอบแย่งของคนอื่นเขาเขาตบ
กระเป๋าแน่นมากเขาบอก
อืม
แหละ
มีอะไรปะ
เหลือแบบ จบคอนเสิร์ตเขาน่าจะให้แชทได้เลยเนาะ
ชอบเหรอ ชอบแม็กเหรอ
เนาะ ใช่พี่
อะไรนะ
จบคอนเสิร์ตเขาน่าจะให้แชทได้เลยนะ
เออใช่
น่าจะไม่ต้องรอเที่ยงคืนป่ะ ต้องรอด้วยเหรอ
ในคอนเสิร์ตนี่เก๊กจังเก๊กจัง
พี่แชทเลยพี่
เบน ถ้ามันพลาดตกลงมานะ